สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบพ้อกันอีกครับผมกับช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับผม สิเอาเรื่องราวความฝันของเสี่ยนก สิเอามาเล่า มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับหรือว่าในงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมกับฝันเสี่ยนก เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นผู้หญิง มาให้เลข สามตัวเม็ดเดียวนะครับผม นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมกะ ได้ไปพ้อนะครับผม กับเสี่ยนก เพิ่นกะนะครับ เล่าความฝันสู่ฟังนะครับผมปกตินั่นนะครับบ่ค่อยได้พ้อเพิ่นเพิ่นกะไปรับงานไกลนะครับผมสำหรับมื้อนี้ ก็ได้ไปไปไปพ้อนะครับกับเสี่ยนกเพิ่นบอกว่าตอนนี้นะครับเพิ่นกะ มารับงานนะครับผมก็คือนะครับรับเหมาพวกขุดสระนะครับหรือว่าถมดินถมดินถมทาง นะครับผมเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็ว่า เพิ่นมาขุดสระนะครับให้อ่าพ่อใหญ่นะครับจรัญนะครับผมมาขุดสระให้พ่อใหญ่จรัญเพื่อว่าเพิ่นสิขุดสระเพื่อว่าทำการเกษตรนะครับเพราะว่าหยัง สิเอากักน้ำไว้นะครับเพื่อว่าสิรดต้นยาง แล้วก็เพิ่นก็ว่าอีกฝั่งน้ำพุ่นอีกสวนหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นกำลังสิเริ่มปลูกต้นทุเรียน เพิ่นก็เลยนะครับขุดสระไว้ก่อนนะครับมาขุดสระนะครับเพื่อว่าสิรอน้ำเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็สิเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะครับผมก็สิได้น้ำนะครับเนาะก็สิได้ละอ่ามาหดนะครับเพิ่นว่าสิได้มาหดต้นยางนำแน่นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังปิดหน้ายางนะครับเนาะรอนะครับฝนมาจังสิได้ใส่ปุ๋ยจังสิได้เปิดหน้ายางนะครับก็ได้ไปพ้อกับเสี่ยนกนะครับผมเพิ่นบอกว่านะครับเพิ่นฝันนะครับ เพิ่นฝันนะครับ เห็นผู้หญิงนะครับมาให้เลขเพิ่นบอกว่า เป็นค่าเปิดประตูให้ นะครับผมก็เลยให้เลขสามตัวนะครับผมสำหรับนะครับเรื่องราวความฝันนะครับ ของเสี่ยนกนะครับเพิ่นฝันว่านะครับผมหลังจากนะครับเพิ่นได้ไปขุดสระนะครับสองมือนะครับผมเพิ่นได้ไปขุดสระสองมือให้พ่อใหญ่จรัญนะครับผมสองมือเพิ่นกลับมานะครับเพิ่นมานอนเพิ่นมาฝัน นะครับ ในความฝันนั้นนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นกับขุดสระแล้วนะครับมันก็ประมาณช่วงเที่ยงช่วงบ่าย เพิ่นบอกว่าเพิ่นขุดสระแล้ว เพิ่นก็เลยนะครับ พักกินข้าวพอกินข้าวแล้วนะครับผม เพิ่นก็เลย ไปหาหม่องพักผ่อนก่อนนะครับให้มาไข่ข้าวมันย่อยเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยไปปูสาด นอน อยู่ใต้ต้นยางนะครับผมใต้ต้นยางมันก็เป็นป่านะมันก็ มันก็ห่มนะครับเนาะมันก็ห่ม บาดนี้เพิ่นก็เลยนะครับ นอนบาดนี้ปูสาดนอนอยู่หั่นเพิ่นก็ว่า บาดนี้เพิ่นก็ว่า สักพักหนึ่งนะเพิ่นก็นอนหลับเนาะบาดสักพักหนึ่งเพิ่นได้ยินเสียง คือคนย่างเข้ามาหา เพราะว่ามันเป็น อ่าสวนยางมันก็เป็นใบใบยางใบหยังนะครับเนาะเพิ่นว่าได้ยินเสียงก๊อบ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 ย่างเข้ามาหาเพิ่นเพิ่นก็เลยนะครับ เมื่อตื่น แนมเบิง ปรากฏว่านะครับผม เป็นผู้หญิง ผู้สาวนะครับ ขาวสวยเพิ่นว่าขาวสวยหน้าหมวยเพิ่นว่าเป็นตาฮักคักเพิ่นว่างาม ย่างเข้ามาเพิ่นก็เลยแนมเบิงนะครับแนมเบิง แต่งตัวดีนะครับเพิ่นว่าย่างเข้ามาหานี่สวยงาม บาดนี้แต่เพิ่นแนมเบิงคักๆเพิ่นว่า รองเท้าบ่ใส่ แต่งตัวนี่แต่งตัวงามแต่งตัวดีแต่งตัวคือคนทั่วไปเฮานี่ล่ะเพิ่นว่า แต่รองเท้าบ่ใส่เป็นคนผิวขาวงามนะครับเพิ่นก็เลย ลืมตาเบิ่งเนาะหูเมื่อขึ้นเพิ่นก็เลยนะครับคิดว่าห้วย หรือว่าลูกหลานหรือว่าพี่น้องของพ่อใหญ่จรัญบ่นะครับเนาะเพิ่นอ่าสิเอาของมาให้บ่หรือว่าเพิ่นสิมาบอกมาหยังบ่หรือจังไดนะครับว่าอ่าขุดสระจังไดบ่หรือจังไดเพิ่นก็ เพิ่นก็แนมเบิ่งบัดนี้ เพิ่นก็ทำท่านะครับทำอ่าเพิ่นก็แนมเบิ่งแต่ผู้หญิงผู้นั้นคือยังทำท่านะครับ ทำท่าสิเว้านำนี่คือคือจังเว้าบ่ได้นี่คือยังแบบ มันเว้าบ่ได้นั่นนะคือยังมีอิหยังติดในปากในหยังเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยลุกขึ้นมานั่งนะครับลุกขึ้นมานั่ง พอลุกขึ้นมานั่งแล้วนะครับผม บาดนี้ ลุกขึ้นมานั่ง ผู้หญิงผู้นั้นนะครับ เพิ่นก็ยืนนะครับเพิ่นก็ยืน เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เว้าออกมาที่บัดนี้ หลังจาก เสี่ยนนท์นั่นเพิ่นว่าเพิ่นลุกนั่งนั่งแล้วผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นจังเว้าได้ เพิ่นว่า เพิ่นว่าจั่งซี้ ข้อยสิให้โชคเจ้า ถ้าเจ้ามาเปิดประตูให้ เสี่ยนนท์เพิ่นก็งงเพิ่นก็นั่งนะครับเพิ่นก็นั่งงงเปิดประตูอีหยังน้อให้เพิ่นว่า เพิ่นก็เพิ่นก็คิดเพิ่นก็นั่งเพิ่นก็งง บาดนี้ ผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นก็เว้าอีกนะครับ ข้อยสิให้โชคเจ้า พอเว้าแล้วนะครับ เพิ่นก็บอกเลขมาเลย นะครับผม ศูนย์แปดสี่ นะครับเพิ่นก็บอกเลขมาศูนย์แปดสี่เพิ่นว่าแนวนี้ ข้อยสิให้โชคเจ้า ถ้าเจ้ามาเปิดประตูให้ พอเพิ่นเว้าแล้วบอกตัวเลขแล้ว เพิ่นก็ย่างไปเลยนะครับเพิ่นก็ย่างออกไปเลย นะครับ บาดนี้ เสี่ยนกนะครับ เพิ่นก็เลยนะครับ ได้หูเมื่อตัวนะครับ ตื่นเพิ่นก็เลยมาคิดนะครับมาคิด ถึงที่ว่าเหตุการณ์ที่ว่าเจ้าของ ไปขุดสระ ให้พ่อใหญ่จรัญ เพิ่นก็มามาคิดว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่น มันก็ปกติอยู่นะเพิ่นว่า ไปขุดสระ เพิ่นก็ว่ามันก็เพิ่นก็ว่าล้มต้นไม้ไปก็แค่สองต้นเพิ่นว่า แต่ว่าล้มต้นไม้ไปสองต้นเพิ่นก็ว่ามันก็มีหากมีหยังทั่วไปมันก็บ่ได้มีหยังที่ว่าแปลกนะครับแปลกที่ว่าไปพ้อขอนไม้เก่าบ่หรือว่าไปพ้อหม้อพ้อหยังเพิ่นว่า มันก็ปกติเด้เพิ่นว่า ตามที่ว่าเพิ่นเห็นเพิ่นควดเห็นน่ะนะนะครับหรือว่า เพิ่นก็ ตักใส่รถ รถรถดินก็บ่จักเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เพิ่นก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเพิ่นตักเบิ่งก็มันก็ปกตินะดินเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็มาคิดนะครับเนาะ เพิ่นก็เลยว่าฮู้ เพิ่นบอกว่าผู้หญิงมาให้เลข เพิ่นว่าให้ ให้ให้โชคเพิ่นว่าให้โชคครับ มาเปิดประตูให้นะครับผมให้มา สามตัว เม็ดเดียว นะครับผม บัดนี้นะครับก็เลยสิมาสรุปตัวเลขแนวทางนะครับผมจากความฝัน เสี่ยนกนะครับผมเสี่ยนกนะครับผม ในงวดประจำวันที่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมกับตัวเลขนะครับผมเม็ดเดียว ผีผู้ยิ่ง มาบอกเลขนะครับคาเปิดประตูให้เพิ่นว่า ศูนย์แปดสี่นะครับผมศูนย์แปดสี่ หรือว่าจะตัดเล่นสองตัวนะครับผมอาจจะเป็น ศูนย์แปด ศูนย์สี่แล้วก็ แปดสี่ นะครับผม แล้วก็สำหรับนะครับเนาะอายุนะครับอายุของเสี่ยนกนะครับผมก็คือสามแปด ย่างสามเก้านะครับผมสามแปด ย่างสามเก้านะครับผมแล้วก็สำหรับพศ นะครับพศก็คือสองห้าสามศูนย์นะครับผมสองห้าสามศูนย์นี่นะครับผมกับเป็นอายุแล้วก็พศ หลายคนหลายท่านนะครับเพิ่นว่าฝันแนวนี้เอาพศหรือว่าเอาอายุ มาฝากน้ำเนนะครับผมสำหรับวันนี้ ช่างนุนะครับผมกะ เอามาฝากแล้วนะครับผมกับฝัน เสี่ยนกนะครับผม เพิ่นไปขุดดินนะครับเนาะเพิ่นกะไปขุดดินนะครับบ่ได้พ่อเพิ่นโดนนะครับเพิ่นออกนอกพื้นที่บัดนี้เพิ่นกำลังกลับมานะครับเพราะว่าเสี่ยนกนั่นนะครับปกติแล้วนะครับปานผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นฮู้ นะครับผีผู้หญิงผู้นั้นปานเพิ่นฮู้ว่า เสี่ยนกนั่น เป็นคนมักสอบ เสี่ยงดวงนะครับผมเพราะว่าเสี่ยนกนี่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่นั่นแต่ละรอบนั่นเพิ่นว่า อย่างน้อยนะนะครับยี่สิบใบ นะครับผมอย่างหน่อยอย่างต่ำเพิ่นนั่น บ่หลุดยี่สิบใบทุกงวดนะครับผมแต่สำหรับงวดนี้นะครับ พอเพิ่นได้ฝันแล้วเพิ่นว่าศูนย์แปดสี่ ลอตเตอรี่มีส่ำใดเพิ่นว่าเก็บเรียบนะครับผมเพราะว่านะครับเพิ่นไปหลายหม่องหลายบ่อนหลายสถานที่นะครับกับเรื่องราวความฝันนะครับบางหม่องเพิ่นก็ได้ฝันบางหม่องเพิ่นก็บ่ได้ฝันเกี่ยวเพิ่นว่าล่าสุดนั่นนะครับเพิ่นได้ฝันเห็นนะครับเพิ่นก็ไปอาขุดดินจังซี่ล่ะนะครับเนาะบางบางสถานที่เพิ่นก็คือว่าขายหน้าดินลอกหน้าดินเพิ่นว่าเพราะนะครับเพิ่นเพิ่นไปนอนกลางวันบางเที่ยเพิ่นก็ฝันเห็นก็คือล่าสุดนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันก็คือมีผู้เฒ่าเพิ่นว่ามาขอมาขอต่อยาสูบนำมาขอแล้วกับส่วนกันเว้าเรื่องเลขบอกเลขเสี่ยนกก็ได้โชคได้ลาภบัดนี้นะครับรอบนี้ได้ฝันเห็นผู้หญิงเพิ่นว่าสวยหมวยนะครับขาวเพิ่นว่าแล้วก็มาให้โชคเพิ่นว่าให้ค่าเปิดประตูให้รอบนี้เม็ดเดียวสามตัวลอตเตอรี่มีส่ำใดเก็บเรียบนะครับผมนี่เป็นคำบอกของเสี่ยนกนะครับเนาะเพิ่นว่าได้ฝันคือว่าสามตัวเม็ดเดียวเลยนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็ได้นะครับอยู่กับความฝันนะครับของเสี่ยนกและก็สำหรับเรื่องราวความฝันนะครับเนาะหรือว่าคาเปิดประตูนี่หมายถึงอีหยังนะครับกะแล้วแต่ท่านผู้ชมหรือว่าแล้วแต่หลายคนหลายท่านเพิ่นคิดเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมสำหรับมื้อนี้กะศิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ